การที่มีกระจกเข้ามุมประกบ สอง ด้านตรงนี้มันทำให้เวลาเราเดินขึ้นลงตรงโถงบันไดเนี่ย space ตรงนี้จะรู้สึกโล่งแล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็นซอกนะฮะตัวห้องเนี่ยความสูงฝ้าเพดานสูงมากนะที่ สามจุดห้า เมตร บานหน้าต่างก็ไม่ได้ทำเล็กๆนะครับบานหน้าต่างทำสูงมากทีเดียว ตรงนี้มันทำให้แสงเนี่ยสามารถเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะมากนะครับสวนสีเขียวนะครับยาวเป็นเส้นตรงเรียงต่อจากตัวสระว่ายน้ำไปเลยนะเวลาเรานั่งพักผ่อนนอนเอนหลังตรงนี้มันก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็ต่อเนื่องไปยังพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็น ozone garden ของโครงการนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามาหาบ้านกันในโซนรังสิตครับ เราอยู่กันที่โครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลองสามนะครับ เป็นทาวน์โฮมที่ทำมาจับกลุ่มวัยเริ่มต้นทำงานในราคา สอง ล้านต้นๆนะครับ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยเป็นซุ้มทางเข้าโครงการ ดีไซน์เป็นหน้าจั่วบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยเด่นสะดุดตาทีเดียวครับ ถ้าเราจะเข้าไปในโครงการเนี่ยเป็นลูกบ้านก็จะต้องใช้ระบบ key card access นะครับ ถ้าเป็นผู้มาติดต่อก็แลกบัตรกับป้อมรปภได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ได้เวลาเข้าไปดูในโครงการกันแล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปด้วยนะครับ ตามมา พอเข้ามาในตัวโครงการนะครับ ช่วงโซนหน้าโครงการเนี่ยจะเป็นโซนของ Club House ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดีไซน์เป็นลักษณะเหมือนเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยนะ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ร่วมกันได้ครับ ลักษณะของงานออกแบบเนี่ยก็เรียกว่าดูเป็นโมเดิร์นเรียบๆนะครับ แต่ว่ามันมีความร่วมสมัยมี detail ของเรื่องของการซอยกรอบวัสดุเฟรมนะครับใช้โทนสีเทาที่แบบดูเรียบๆเท่ๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในกันต่อ ขึ้นมาบนพื้นที่ตรงคลับเฮาส์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำเด็กนะครับลึก หกสิบ เซน แล้วก็ต่อเนื่องไปยังส่วนที่เป็นสระผู้ใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ step ขึ้นมานิดนึงนะ เพื่อกั้นไม่ให้เด็กเนี่ยสามารถข้ามไปฝั่งนี้ได้สะดวกนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ safety นะ ในส่วนของสระผู้ใหญ่เนี่ยขนาดจะ สิบสี่คูณเจ็ด เมตรนะครับ ลึก หนึ่งจุดสอง เมตรนะ ผมอยากให้ดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะออกแบบเป็นสวนสีเขียวนะครับ ยาวเป็นเส้นตรงเรียงต่อจากตัวสระว่ายน้ำไปเลยนะ เวลาเรานั่งพักผ่อนนอนเอนหลังตรงนี้มันก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็ต่อเนื่องไปยังพื้นที่สีเขียว ซึ่งเป็น ozone garden ของโครงการนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยชั้นสองจะเป็นส่วนของฟิตเนสนะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกันต่อ ตัวฟิตเนสนะครับจะออกแบบอยู่ที่ชั้นสองนะตำแหน่งบนสระว่ายน้ำเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวแกนยาวไปตรงสวนด้านล่างครับ เวลาเราออกกำลังกายอยู่ด้านในเนี่ยก็จะมองเห็นวิวลงไปนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวต้นไม้ยาวไปหมดเลยนะ เข้ามาในพื้นที่ฟิตเนสครับ ด้านในเนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์เหมือนเป็นหน้าจั่วบ้านนะครับ ก็เหมือนเราออกกำลังกายอยู่ในบ้านหลังใหญ่เลยนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็มองเห็นวิวที่เป็นพื้นที่ของสวนส่วนกลางนะครับ เห็นสระว่ายน้ำก็เวลาออกกำลังกายเราวิ่งเราปั่นจักรยานเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวไปด้วยนะ มันก็เป็นเรื่องของคุณภาพของคุณภาพในการใช้ Space ของตัว Clubhouse นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลงไปดูสวนกันต่อไหม พื้นที่ตรงสวนเนี่ยครับโครงการเขาเรียกว่าเป็น Ozone Garden นะก็จะมีการออกแบบพันไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ไม้พุ่ม ไม้ดอกไม้ใบเนี่ยผสมผสานกัน เรียกว่าบรรยากาศดูน่าใช้งานทีเดียวครับ แล้วก็ถ้าเราเดินเล่นไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เป็น แนวของ jogging track นะครับเป็นลู่วิ่งวิ่งออกกำลังกายได้นะครับมาเดินออกกำลังกายได้ มีส่วนที่เป็นลานนวดเท้านะครับสำหรับผู้สูงอายุ ก็จะมีมุมที่เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ มีเครื่องเล่นเด็กให้น้องๆ ได้มาปลดปล่อยพลังกันนะ มีมุมที่เป็นเหมือนสตรีทบาสของน้องๆ หนูๆ มาเล่นบาสกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้ในทุกช่วงวัยครับผมสำหรับ product บ้านในโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลองสามนะครับเขาพัฒนาโครงการนี้บนที่ดินประมาณสัก ยี่สิบแปด ไร่กว่า เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นจำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิตครับ มี สอง ขนาดก็คือขนาดเล็ก เก้าสิบสอง ตารางเมตร กับขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร วันนี้ผมพาไปดู เก้าสิบสอง ตารางเมตรกันครับ แบบบ้านในโครงการที่ผมจะพามาดูกันนะครับ ชื่อแบบบ้านว่า Bloom ครับ เป็นบ้านขนาดเล็กที่สุดนะครับ มีพื้นที่ เก้าสิบสอง ตารางเมตรครับ ฟังก์ชันเนี่ยมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันนะครับ เป็นบ้านที่ทำมาสำหรับจับกลุ่มวัยเริ่มสร้างครอบครัวนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเป็นมิตรไม่แพงมากเลยนะครับ เริ่มที่ สองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกัน เข้ามาถึง space ในตัวบ้านนะครับ จุดแรกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วน living area นะ ถ้าเราลองนั่งดูทีวีตรงนี้ครับ จะเห็นว่าแนวผนังที่เขาติดตั้งทีวีตรงนี้เนี่ย มันจะดูไม่ทึบตันนะ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้ครับ เขาทำเป็นแนวกระจกเข้ามุมไว้ กระจกตรงนี้สามารถเชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างภายในตัวบ้าน กับตรงพื้นที่โรงจอดรถได้ ก็จะทำให้มีแสงเข้ามานะครับ แล้ว space ตรงนี้ก็จะดูไม่ทึบตัน กระจกเข้ามุมเนี่ยไม่ได้มีจุดเดียวนะ ถ้าเราลองดูตรงนี้ก็จะมีกระจกเข้ามุมอีกจุดหนึ่งเป็นส่วนของห้องอเนกประสงค์ครับ การที่มีกระจกเข้ามุมประกบสองด้านตรงนี้มันทำให้เวลาเราเดินขึ้นลงตรงโถงบันไดเนี่ย space ตรงนี้จะรู้สึกโล่งแล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็นซอกนะฮะ ตรงนี้มันก็จะสามารถเชื่อมต่อ space ไม่ว่าจะเป็นในห้องอเนกประสงค์นะ ในพื้นที่ living area ด้านนอก หรือว่าในโรงจอดรถเนี่ยมันก็จะสามารถมองทะลุถึงกันได้หมดครับ ก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นนะ อ่ะทีนี้มาถึงในส่วนที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ เข้ามาในพื้นที่ห้องนี้ต้องบอกว่าเขาตกแต่งมาจำลองให้ดูนะ activity คนในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับ คนรุ่นใหม่เดี๋ยวบางคนเดี๋ยวนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะ บางคนก็ไลฟ์ขายของนะครับ ขายของออนไลน์ มันก็จะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับสำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะ แยกจากพื้นที่ส่วนที่เป็น living area ด้านนอกนะครับ คนนึงเนี่ยอาจจะนั่งพักผ่อนดู Netflix ดูทีวีข้างนอก อีกคนนึงก็สามารถทำกิจกรรมในห้องอเนกประสงค์นี้ได้นะ ก็ไม่รบกวนกันสามารถอยู่ร่วมกันได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ตรงห้องนี้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะ สามารถระบายอากาศออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วย คือถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นสายทำอาหารนะ ถ้าสมมุติว่าคุณชอบทำอาหารจริงจังแล้วไม่อยากต่อพื้นที่ครัวด้านหลังเนี่ย จริงๆห้องนี้คุณจะทำเป็นห้องครัวไทยไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเปิดระบายอากาศออกไปได้ข้างนอกด้วยนะ กลิ่นก็จะไม่เข้าไปรบกวนในตัวบ้านครับ ออกมาตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของรับประทานอาหารนะ บ้านจริงๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ออกไปลานซักล้างด้านหลังครับ บ้านตัวอย่างเราจำลองให้ดูว่าถ้าเราทำสเปซครัวเนี่ยเราทำอะไรยังไงได้บ้างนะ จุดนี้เนี่ยโครงการเขาลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านเอาไว้ให้ด้วยนะครับ พื้นที่ข้างหลัง สเปซด้านล่างตัวบ้านนะครับ ความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตรนะ ก็จัดว่าโปร่งมากทีเดียว ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ครับ มันเป็นโถงตรงกลางบ้านนะ เชื่อมต่อระหว่างส่วนที่เป็น living area ส่วนที่เป็นรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็สเปซส่วนอื่นๆในตัวบ้าน การที่เขาออกแบบพื้นที่ขนาดบ้านไม่ใหญ่มากประมาณ เก้าสิบสอง ตารางเมตรเนี่ย แต่ยังมีพื้นที่โถงตรงนี้เหลืออยู่เนี่ย มันทำให้ตัวบ้านดูโปร่งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็ยังสามารถทำเป็นมุมเล็กๆสำหรับนั่งทำงานก็ได้นะ เอาโต๊ะทำงานมาตั้ง หรือว่าคุณอาจจะทำเป็นตู้เก็บของตู้โชว์ตรงนี้ก็สามารถบิ้วติดผนังได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูห้องน้ำชั้นล่างดูกันนิดนึงครับ ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยจะต้องเดินลง step มานะครับสอง step แล้วก็เพราะว่าเขาจะอยู่ใต้บันไดครับ แต่ก็มีส่วนที่เป็นโถสุขภัณฑ์นะ แล้วก็มีอ่างล้างมือเล็กๆให้นะครับ เตรียมจุดจ้ำเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวสายอ่อนเอาไว้ จริงๆฝักบัวอาบน้ำเนี่ยชั้นล่างอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าชั้นบนเนี่ยมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูกันต่อ เข้ามาถึงห้องนอน Master Bedroom บนชั้นสองนะครับ ตัวห้องเนี่ยความสูงฝ้าเพดานสูงมากนะที่ สามจุดห้า เมตร เพราะว่าโครงสร้างหลังคานะครับมันจะเป็นหลังคา lean-to ออกไปนะ เพราะฉะนั้นทำให้ห้องนอนด้านหน้าเนี่ยโปร่งแล้วก็สูงนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมอยากให้ดูบานหน้าต่างนิดนึงครับ นอกจากความสูงฝ้าเพดานที่ สามจุดห้า เมตรแล้วเนี่ยบานหน้าต่างก็ไม่ได้ทำเล็กๆนะครับ บานหน้าต่างทำสูงมากทีเดียว ขอบล่างของวงกบเนี่ยตรงนี้มันทำให้แสงเนี่ยสามารถเข้ามาในตัวบ้านได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยจริงๆตรงนี้มันเป็น ยู พี วี ซี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดของวัสดุมันก็จะอัพกว่าอลูมิเนียมอบสีธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ก็ดูแข็งแรงแน่นหนาดีทีเดียวนะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับ ช่วยลดความร้อนที่เข้าสู่ตัวบ้านได้ครับ Space ตรงจุดนี้เนี่ยเขาจำลองให้ดูว่ามันเป็นส่วนที่เขาสามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าสูงมากๆได้เลยนะ คุณอาจจะกั้นเป็น closet ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเปิดโล่งไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครจะทำตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานเนี่ยต้องมีบันไดนะครับ เพราะว่าความสูง สามจุดห้า เมตรเนี่ยคนธรรมดาไม่ถึงอยู่แล้วนะ พื้นที่ตรงส่วนนี้นะครับก็วางเตียงประมาณ ห้า ฟุตได้นะ หรือว่าถ้าคุณอยากได้เตียง king size หก ฟุต ก็ขยับพื้นที่อีกนิดนึงเนี่ยก็ยังเหลือพอที่จะวางขยับขยายได้อยู่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับ เข้ามาในห้องน้ำนะครับ ในห้องน้ำ Master Bedroom เนี่ยก็จะแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะ วัสดุต่างๆ เขาจะใช้กระเบื้องแกรนิโตนะครับ แผ่นใหญ่เลย หกสิบคูณหกสิบ พื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเนี่ยกั้นด้วยธรณี แต่ว่าก็อาจจะต้องติดฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมเอานะครับ มีฝักบัวสายอ่อนจุดจ้ำไฟเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยเป็นของโมเกนนะครับ เข้ามาถึงห้องนอนเล็กด้านหลังนะครับ ห้องนอนนี้จัดเป็นห้องนอนเล็กไซส์ใหญ่มากทีเดียวนะครับผม ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร ซึ่งโดยปกติแล้วครับ ทาวน์โฮมในระดับราคาประมาณสัก สอง ล้านบวกลบเนี่ย ความสูงฝ้าเพดานโดยเฉลี่ยมักจะอยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดหก ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนแม้ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กก็ตามนะ จุดนี้เนี่ยมันทำให้ในเรื่องของเวลาเราอยู่อาศัยจริงๆในห้องนี้มันก็จะช่วยให้รู้สึกโปร่งนะครับ ได้ในเรื่องของคุณภาพการอยู่อาศัยที่ดีมากขึ้นครับแต่ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่อยู่กันสองคนนะครับ แต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วไม่ได้มีลูก ห้องนี้ก็อาจจะดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ อย่างอันเนี้ยก็สามารถทำเป็นห้องเสื้อผ้าได้เลยนะครับ หรือว่าคุณอาจจะมีห้องทำงาน ห้องดูหนังพิเศษแยกออกมาที่ชั้นบน หรือจะทำเป็นห้องพระห้องอะไรเงี้ย ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าครอบครัวไหนที่มีลูกนะครับ ก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนได้เลย เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ก็เป็นห้องน้ำที่แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย แล้วก็สามารถเปิดกระจกระบายอากาศออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วยนะครับผม อ่ะ นี่น่าจะเห็นไอเดียของบ้านตกแต่งกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเปล่าจริงๆที่โครงการส่งมอบให้ลูกค้าด้วยครับ สำหรับในตัวบ้านจริงที่ส่งมอบนะครับ ตรงพื้นด้านหน้าเนี่ยก็จะเทคอนกรีตเอาไว้ให้เลยนะ แล้วก็เขาจะเดินท่อฉีดปลวกนะครับ เอาไว้ให้ใต้ตัวบ้านด้วยเวลา ถ้าคนมาฉีดปลวกในอนาคตก็แค่อัดน้ำยาลงไป ไม่จำเป็นจะต้องเจาะพื้นนะ เข้ามาในพื้นที่ด้านในตัวบ้านนะครับ ก็จะเห็นสเปซภายในของที่โครงการส่งมอบนะ เดินอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติกมาให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประตูที่ออกไปยังลานซักล้างนะ ซึ่งลานซักล้างด้านหลังบ้านเนี่ยโครงการเขาก็ลงเสาเข็มที่ขนาดความยาวเท่าตัวบ้านเอาไว้ให้เลยครับ ตัวลักษณะของเฟรมบานกรอบประตูต่างๆเนี่ยหน้าต่างก็จะเป็น ยู พี วี ซี ของ Windsor ทั้งหมดนะครับ ผมมีกระจกเขียวตัดแสงนะ ตัวบันไดเองเนี่ยก็จะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กครับผม เข้ามายังพื้นที่ใน Master Bedroom นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในบ้านตกแต่งนะว่าฝ้าเพดานสูงมากนะครับ สามจุดห้า เมตร แล้วเราจะเห็นขนาดของ sizing ของบานหน้าต่างจริงๆเนี่ยว่ามันใหญ่มากนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถนำแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆเลยนะใน Master Bedroom เราจะเห็นว่าเขามีการซอยเฟรมของกระจกครับทำให้ หน้าต่างบานใหญ่เนี่ยเวลาเราเปิดปิดแล้วมันยังสะดวกสบายอยู่ยังไม่ได้หนักนะครับเวลาใช้งานนะนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนที่เป็น ยู เอส บี นะครับเขาก็เตรียมมาให้ คือตำแหน่งตรงนี้มันจะสามารถเสียบ ยู เอส บี เวลาเราวางหัวนอนนะครับ แล้วก็เสียบตรงโต๊ะหัวข้างเตียงได้ หรือว่าจะเป็นมุมที่เป็นโต๊ะนั่งทำงานเนี่ยมันจะมาเสียบตำแหน่งตรงนี้ได้ครับ ส่วนนี้ก็ให้ดูในพื้นที่ห้องนอนสองนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนเล็กนะ แต่ว่าขนาดก็ยังจัดว่าค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะ สมมุติว่าถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ ลูกอยู่ก็วางเตียงเนี่ย สามจุดห้า ฟุต มันก็ยังเหลือพื้นที่ทำอะไรได้อีกมากพอสมควรนะครับ รวมถึงมีห้องน้ำในตัวด้วยอย่างที่เล่าให้ฟังกันนะครับผม ก็น่าจะเห็นรายละเอียดของบ้านในโครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลองสามกันไปครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับทำเลของโครงการนี้ให้ฟังกันครับ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมายังส่วนที่เป็นโอโซนการ์เด้นเป็นสวนส่วนกลางในโครงการครับบรรยากาศตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าใช้งานมากทีเดียวนะแล้วก็มีคุณภาพของในเรื่องของการจัดพื้นที่ใช้สอยการจัดพื้นที่ space ต่างๆนะครับในทาวน์โฮมระดับราคาประมาณสักสองล้านเนี่ยเราก็ได้ส่วนกลางที่เรียกว่าค่อนข้างจะ full มากทีเดียวแหละแล้วก็ที่ตั้งโครงการนะครับคลองสามเนี่ยจะอยู่ระหว่างพหลโยธินกับกาญจนาภิเษกนะครับฝั่งตะวันตกเส้นวงแหวนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรองรับ demand คนได้จากทั้งสองฝั่งเลยแล้วถ้าเข้ามาในคลองสามเองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเส้นคลองทั้งหลายในรังสิตเนี่ยมันสามารถเชื่อมกับฝั่งคลองหลวงได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโซนคลองหลวงเส้นทางธรรมศาสตร์ทางโซนนู้นนะครับก็ยังสามารถมาซื้อบ้านโซนนี้แล้วก็ยังเดินทางได้สะดวกอยู่นะครับทีนี้นะครับสำหรับเส้นคลองสามเองเนี่ยถ้าเราลอง survey ดูเราจะเห็นว่า รอบๆนะครับมีพื้นที่สำหรับที่เป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับในระดับชุมชนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารการกินก็จัดว่าอุดมสมบูรณ์ครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากเข้าห้างเดินห้างนะครับขับรถออกไปยังถนนรังสิตนครนายกนะครับเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะมีโลตัสนะครับเป็นโลตัสสาขาใหญ่สุดนะครับในช่วงรังสิตช่วงต้นนะเลยไปอีกนิดนึงนะครับก็นอกจากโลตัสแล้วก็จะมี Market Village ครับเป็นห้างใหญ่นะในนั้นก็จะมี Home Pro นะครับมี Top Market มี Starbucks นะครับแล้วก็เรียกว่ามีร้านอาหารเหมือนในห้างเลยนะครับมีโอกระจูด้วยนะเป็นร้านสลัดชื่อดังครับแต่ถ้าคุณเป็นขาช็อปจริงๆเนี่ยตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับสเปลตรงนั้นก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น hub ใหญ่สำหรับการค้าการช้อปปิ้งพาณิชยกรรมในโซนของรังสิตนะครับผมเรียกว่าในทำเลนี้ก็มีความสะดวกสบายแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากทีเดียวนะครับก็โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับใครสนใจก็ ลองแวะเวียนเข้ามาชมโครงการกันได้นะครับ มี contact อยู่ด้านล่างนะครับ มีบ้านตัวอย่างจริง ๆ ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมพาไปดูโครงการบ้านหรือคอนโดที่ไหนนะครับ ก็สามารถหลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวรายการ The Living by อยู่สบายจะพาท่านไปดูกันนะครับผม แล้วก็วันนี้สมควรแก่เวลาลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ